ปัญหางัวบ่ค่อยกินน้ำ กินน้ำน้อยจะหมดไป ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จบนะคะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ช่องตรีฮักเกษตรนะคะ คลิปนี้เฮาจะมาบอกเคล็ดลับดีๆ ในการที่วิธีที่เฮ็ดให้งัวเฮาจากที่บ่ค่อยกินน้ำนะคะ จะเป็นงัวที่กินน้ำ กินน้ำดี กินเฟืองดี กินหญ้าดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง จากเมื่อกี้ที่เฮาได้เอาน้ำใส่กะละมังไว้ ทิ้งไว้หมดคืนค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่กิน แต่เฮาเทน้ำบางอย่างที่เฮาเฮ็ดผสมให้เพิ่นในกะละมัง เผลอแป๊บเดียวแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ เกลี้ยงกะละมังเลยค่ะพี่น้อง สูตรนี้เฮาเฮ็ดแนวใดไปเบิ่งในคลิปเลยค่ะ เทคนิคดีๆ นะคะ จากตรีฮักเกษตร นี่จ้ะพี่น้อง สิ่งแรกที่เฮาต้องเตรียม นั่นก็คือ ก้อนเกลือแร่นะคะ ก้อนเกลือแร่นี่ก็จะมีสารอาหารนะคะ ซอยบำรุง เสริมแร่ธาตุที่จำเป็นต่อโคกระบือนะคะ พวกวิตามิน เกลือแร่ ซอยการเจริญเติบโตของงัวควายที่เฮาเลี้ยง ในโตก้อนเกลือแร่ก็จะมีโซเดียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็กนะคะ สิ่งที่สองที่เฮาจะใส่ก็คือกากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลนี่จะซอยให้งัวกินน้ำได้จั่งใด ก็คือกากน้ำตาลนี่ด้วยกลิ่นของเพิ่นนะคะ กลิ่นของเพิ่น รสชาติของเพิ่นนะคะ จะเฮ็ดให้งัวชอบ บ่ว่างัวจะกินน้ำน้อย หรือว่าบ่ค่อยกินฟาง กากน้ำตาลนี่ก็ซอยได้ แต่เฮาก็บ่จำเป็นต้องใช้ทุกมื้อนะคะ อย่างที่สามนั่นก็คือเกลือ เกลือนี่เฮาจะใช้ผสมกับกากน้ำตาลแล้วก็น้ำนะคะ เกลือนี่ก็มีส่วนสำคัญ บ่ว่าบางคนอาจจะใช้เกลือบักเม็กเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นเกลือบักเม็ก ก็คือเป็นก้อนซี่ใหญ่ๆ เป็นเกล็ดใหญ่ๆ นะคะ แต่ว่าถ้าบ่มีเฮาก็สามารถที่จะใส่แบบเกลือแกงหรือเกลือไอโอดีนก็ได้คือกันนะคะ เพื่อเสริมแร่ธาตุสารอาหาร แล้วก็พอเวลางัวเพิ่น ได้กินน้ำหรือว่ากินฟางที่เราผสมส่วนประกอบมวลนี้ลงไป เพิ่นก็จะเฮ็ดให้กระหายน้ำกินน้ำบ่อย เนี่ยค่ะพี่น้องลักษณะที่เราเอาก้อนเกลือแร่นะคะเราก็จะผูกไว้ด้านข้างของคอกงัวเห็นบ่คะงัวเพิ่นก็จะมาเลียกินมื้อเล็กมื้อน้อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าฝั่งหนึ่งแหว่งแล้วเราก็หมุนหันให้มันไปทิศทางที่งัวสามารถที่จะมาเลียได้แล้วเพิ่นก็จะเว้าง่ายคือว่ามันจะบ่แหว่งด้านเดียวนะคะพี่น้องเนี่ยในส่วนของกากน้ำตาลเราก็จะมาผสมกับเกลือนะคะ ผสมน้ำเราใส่วิธีใดก็คือเราจะลดตรงกองฟางที่เราให้เพิ่นกินนะคะงัวนี่จะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเนาะพี่น้องเนาะฟางนี่ก็ยังจำเป็นอยู่ยังจำเป็นต่อพืชที่เคี้ยวเอื้องนะคะเราก็จะมาผสมแล้วก็ละลายในส่วนของกากน้ำตาลแล้วก็เกลือ ให้มันเข้ากันให้มันละลายได้ดีแล้วต่อไปเราก็จะมาลดฟางให้งัวกิน ถ้าเราเฮ็ดวิธีนี้ฟางบ่ว่าจะเป็นฟางแข็งหรือว่าฟางอาจจะมีในส่วนของเศษพืชอื่น ที่เวลาเขาอัดฟางนะคะ มันจะเฮ็ดให้ฟางมันแข็งกระด้างงัวอาจจะบ่ค่อยกิน แต่ว่าถ้าเราพรมน้ำนะคะ ที่เป็นกากน้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปนี่หนึ่งงัวจะกินน้ำได้ดีได้หลายช่วยการเจริญเติบโตของงัวเราสองจากงัวที่บ่ค่อยกินเฟืองเพิ่นก็จะกินเฟืองดี นี่คือวิธีการง่ายๆที่เราสามารถที่จะนำวัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมง่ายๆเลยค่ะ บางคนบางท่านเพิ่นก็อาจจะใช้เป็นสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะก็อาจจะเป็นบอระเพ็ดแต่ว่าบางคนนี่หาบ่ได้บอระเพ็ดซุมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่เดะค่ะพี่น้องบอระเพ็ดนี่ก็คือมันจะช่วยในส่วนของการถ่ายพยาธิเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าการที่เราจะเฮ็ดให้งัวเราสามารถที่จะกินน้ำได้หลายนะคะ จากที่งัวบ่ค่อยกินน้ำนะคะก็จะเฮ็ดให้เพิ่นกินน้ำได้หลายแล้วก็เราก็จะได้อีกส่วนหนึ่งก็คือในการที่เฮ็ดให้เพิ่นกินฟางนะคะพอเราพรมในส่วนของน้ำที่มีส่วนผสมกากน้ำตาลกับเกลือลงไปแล้วนี่ฟางจากแข็งๆมันก็จะนิ่มเฮ็ดให้งัวเพิ่นกินได้ง่ายแล้วก็กลิ่นของกากน้ำตาลนะคะเฮ็ดให้งัวเพิ่น ชื่นชอบเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะกินฟางดี กินน้ำดี ในส่วนของน้ำที่เฮาเอาให้เพิ่นกิน เฮาก็สามารถที่จะเอาน้ำส่วนนี้ใส่ให้เพิ่นกินได้คือกันนะคะ งัวเฮาก็จะมากินน้ำได้ดูนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงงัวในคอกนะคะ บ่ค่อยได้เอาออกคอกนี่ เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะพี่น้อง งัวบางตัวนี่แทบจะบ่แตะน้ำเลย น้ำอาจจะเป็นน้ำในส่วนของน้ำบาดาล หรือว่าน้ำประปาที่มีคลอรีน กลิ่นมันอาจจะบ่พึงประสงค์ ถ้าเป็นน้ำบาดาลนี่ก็คือกลิ่นมันจะออกคาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเอามาให้งัวกิน งัวก็อาจจะบ่มักเรื่องของกลิ่นของน้ำบาดาล แต่ว่าถ้าเป็นน้ำประปา มันก็จะอีกกลิ่นหนึ่ง ซึ่งงัวแต่ละตัวนี่ ลักษณะการกินของเพิ่นก็จะแตกต่างกันอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็รวมในส่วนของกำจัดกลิ่นพวกนั้นออกไป เพื่อที่จะให้งัวเฮาเนี่ย สามารถที่จะปรับตัว แล้วก็กินน้ำได้หลายนะคะ เบิ่งเปรียบเทียบกันง่ายๆ เลยค่ะพี่น้อง ฝั่งขวามือด้านที่มีกะละมังนะคะ คือฟางที่เฮาบ่ได้ราดรสในส่วนของกากน้ำตาลแล้วก็เกลือ เพิ่นก็จะบ่ค่อยกินนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะมากิน กินแล้วก็กินดีพร้อมนะคะ กินฟางที่เฮาราดรสด้วยกากน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ นอกจากที่เพิ่นกินน้ำแล้ว เฮาเอาใส่ในส่วนของน้ำแล้ว เฮาก็สามารถมาใส่ในส่วนของฟางนะคะ เมื่องัวเพิ่นกินฟางที่มีส่วนผสมของกากน้ำตาลแล้วก็เกลือ เพิ่นก็จะกระหายน้ำ แล้วก็จะไปกินน้ำดูนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการที่เฮาสามารถที่จะเฮ็ดได้ง่ายๆ นะพี่น้อง เป็นเทคนิคที่ดีที่เฮานำมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการเลี้ยงงัว บ่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เลี้ยงอยู่เก่า แต่ว่าก็อาจจะบ่รู้ตรงจุดนี้ เฮาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง หล้าวคำใหญ่เลยค่ะ จากที่เพิ่นนอนอยู่ ถ้าเอาฟางไว้หมดคืนนี่ ก็คือก็จะอยู่สภาพแบบนั้น เพราะว่าเพิ่นยังอิ่มอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่ายามใดที่เฮาเอาในส่วนของน้ำที่เฮาว่าที่เฮาเฮ็ดเนี่ยค่ะ มาราดรสบนกองฟาง เพิ่นก็จะลุกมากินทันทีเลยนะคะ คือกินได้ตลอดนะคะ แล้วก็กินเกลี้ยงพร้อมนะคะพี่น้อง ในส่วนของฟางนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้โตฟางที่แข็งๆ น่ะนิ่มนำพร้อมนะคะพี่น้อง เนี่ยน้ำออกสีเหลืองๆนี่คือเมื่อกี้นี่เฮาล้างมือเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะมีกลิ่นความหอม คือสูตรนี้เฮาบ่จำเป็นต้องใช้ทุกมื้อก็ได้นะคะพี่น้อง เมื่องัวเฮามันปรับโตได้แล้ว มันก็จะค่อยกินน้ำ กินน้ำดูๆนะคะ มันก็จะช่วยในการเจริญเติบโตของงัวของเฮาได้ กินฟางได้ดี กินหญ้าได้ดีนะคะ นี่ค่ะ แม้กระทั่งงัวน้อยนะคะ น้องนับตังนี่อายุจาก 2 เดือนละค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งติละค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ฟางที่เฮาให้ไปนี่เกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง